สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่องสมจิตรบอนสีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้โปร50 บาทค่ะ ทุกกระถาง50 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่คือนางรากสดนะคะ นางรากสดแผงค่ะ กระถางละ50 บาทค่ะ นี่คือนางรากสดแผงไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ ดูสิคะนี่ ความสูงของเขา นี่คือน้ำเมืองนนท์ น้ำเมืองนนท์ค่ะ น้ำเมืองนนท์นี่ก็50 บาทค่ะ น้ำเมืองนนท์มีอยู่3กระถางนะคะ โอ้ค่ะ วันนี้50 บาททุกกระถางค่ะ นี่ก็น้ำเมืองนนท์นะคะ50 บาทค่ะ นางรากสดแผงนี่แผงแดงค่ะ นี่ก็50 บาทนะคะ น้ำเมืองนนท์มี3กระถางค่ะ50 บาท อันนี้มณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรนี่ก็50 บาทนะคะ นี่ค่ะ นี่คือลูกไม้นะคะ ลูกไม้นี่ก็50 บาทนะคะ นี่ค่ะอันนี้ลูกไม้ค่ะ50 บาทค่ะ อันนี้สีเทพารักษ์ค่ะ สีเทพารักษ์นี่ก็50 บาทนะคะ นี่ค่ะ ลูกไม้นี่ก็50 บาทนะคะ อันนี้วันเสาร์แผง วันเสาร์แผงนะคะ50 บาทค่ะ อันนี้ก็โวเคโน โวเคโนก็50 บาทนะคะ นี่ค่ะ เพชรเจ็ดสีค่ะ เพชรเจ็ดสี นี่ก็50 บาทค่ะ นี่ลูกไม้ ลูกไม้สีแดงสวยค่ะ50 บาทค่ะ นางรากสดแผงนะคะ50 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้เศรษฐีหมื่นล้านนะคะ สกิดด่างมานิดๆค่ะ เศรษฐีหมื่นล้าน มีอยู่3กระถางค่ะ เศรษฐีหมื่นล้านนี่ค่ะ กระถางละ50นะคะ เศรษฐีหมื่นล้านค่ะ อันนี้เพชรเจ็ดสีหรือเปล่าคะเนี่ย เศรษฐีหมื่นล้านนะคะ3กระถางค่ะ50 บาท นางรากสุดแผงก็50 บาท ลูกไม้ด่างนะคะลูกไม้ด่างนี้ก็50 บาทค่ะ นี่ค่ะ หนุมานประสานกาย หนุมานประสานกายแผงนะคะ50 บาทค่ะ สีบุรีรัมย์ สีบุรีรัมย์นี่ก็50 บาทนะคะสีบุรีรัมย์ นพเก้า นพเก้านี้ก็50 บาทค่ะนพเก้ามีอยู่2กระถางนะคะ ลูกไม้ใบกลมค่ะ นี่ค่ะ ลูกไม้ใบกลม ไซส์ใหญ่นะคะลูกไม้ใบกลม50 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองนะคะ50 บาทค่ะ มีอยู่5กระถางนะคะศิลาหุ้มทอง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดิก็มีอยู่4กระถางนะคะ50 บาทค่ะ นี่ก็จะเป็น หลวงราชเสน่หานะคะ หลวงราชเสน่หา50 บาทค่ะ มีอยู่4กระถางนะคะ มาทางนี้ก็จะเป็นหนุมานอมพระพา หนุมานอมพระพานะคะ นี่ค่ะ หนุมานอมพระพา50 บาทนะคะ มีหงสุวรรณ หงสุวรรณนะคะ50 บาท อันนี้จังหวัดลำพูนค่ะลำพูนก็50 บาทนะคะ ปาเต้ ปาเต้ก็50 บาท หงสุวรรณก็50 บาทอันนี้รวยล้นฟ้าค่ะ รวยล้นฟ้าก็50 บาทนะคะ สีปราด สีปราดนะคะสีปราดก็50 บาทค่ะ นางสุชดา นางสุชดาก็50 บาทนะคะ นี่สบายนางฟ้าค่ะ สบายนางฟ้าก็50 บาทนะคะ ทุกกระถาง50 บาทหมดเลยค่ะ สนใจต้นไหนชื่ออะไร ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0953163695 นะคะ จัดส่งให้ทางไปรษณีย์ EMS นะคะค่าจัดส่งเหมาเหมา แบบโอน50 บาทเหมาเหมาค่ะแบบปลายทาง70 บาทเหมาเหมาค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องสมจิตร บอนสีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ